สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมาสอนหาเงินเข้าบัญชีของธนาคารนะครับผมนะก็อยู่ด้วยกัน 500 กว่าบาทนะครับซึ่งเป็นแอปหาเงินฟรีจากการที่เรานั้นดาวน์โหลดแอปแล้วก็มาทำธุรกิจแล้วก็จากการที่เราไปเล่นเกมนะครับก็ในส่วนของช่องทางการถอนเงินนั้นนะเราก็จะถอนเข้าบัญชีของธนาคารโดยตรงเลยนะครับแล้วก็ในคลิปนี้ก็จะทำการถอนเงินด้วยนะครับแอปนี้สามารถทำได้ฟรีแล้วก็สามารถที่จะถอนเงินได้จริงนะครับใครสนใจก็มาดูคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับว่ามีวิธีการสร้างรายได้ยังไงแล้วก็เงินเข้าไวจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปติดตามในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนกันอีกแล้วนะครับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาหาเงินผ่านแอปจาก Google Play Store เนาะก็เป็นแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า xworld นะครับก็เป็นแอปพลิเคชันหนึ่งที่สร้างรายได้ได้จริงนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำได้จากทุกที่ขอแค่คุณมีมือถือเท่านั้นเองนะครับซึ่งแอปนี้นะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะทำรายได้เป็นหลักพันหลักหมื่นบาทต่อเดือนเนาะแต่ก็ยังสามารถที่จะเป็นค่าขนมนะค่าน้ำค่าไฟเล็กๆน้อยๆค่าอินเทอร์เน็ตของเราได้ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมก็มียอดเงินในบัญชีอยู่ที่538 บาทนะครับซึ่งที่ผมจะทำตอนนี้คือการถอนเงินนะเราจะทำการถอนเงินซึ่งผมมีเหรียญ USDT อยู่ที่ 14.35 เหรียญด้วยกันนะครับผมนะก็ เหรียญนี้นะครับก็ผมได้รับมาจากการที่ผมไปขายเหรียญบิลนะครับเหรียญบิลก็มาจากการทำภารกิจแล้วก็การเล่นเกมนะครับผมนะแล้วก็ในส่วนการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็การที่เราได้รับเงินเยอะนั่นก็คือเป็นการอัปเกรด monster ของเราด้วยนะครับนี่คือ monster ของเรานะตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวลที่ 16 นะใครที่จะมากดรับตรงนี้กดเข้าไปแล้วก็มีหีบสมบัติตรงนี้คุณกดเข้าไปเลยคุณจะได้รับเหรียญเบลนะครับตรงนี้มันสุ่มมานะผมได้รับมาอยู่ที่ 4 เหรียญเบลด้วยกันนะครับผมนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดในส่วนของการถอนเงินนะการถอนซึ่งประวัติการถอนเงินของผมนะครับกดที่ตรงนี้เลย นี่คือประวัติการถอนเงินนะครับถอนล่าสุดวันที่ 20 เดือนพฤษภาคมนะครับอยู่ที่244 บาทนะครับนี่นะครับผมนะก็ถอนไป จากอาลีนะครับนี่เขาเขียนอาลีเทรดเนาะนี่ทุกคนนะก็ค่า rate นะค่าเงิน USDT ตอนนั้น 35.7 อันนี้ 35.1 เนาะ ก็มันผันผวนไปแน่นอนอยู่แล้วตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะทำการสอนวิธีการหาเงินกันก่อนแล้วก็จะมาถอนเงินนะครับช่วงท้ายคลิปแล้วกันเนาะ ซึ่งการหาเงินของเขาคือเราต้องเข้ามาที่หน้าแรกแล้วก็มาที่ monster ก่อนเลยนะครับมาที่อัปเกรดนะมาดูว่าตอนนี้คริสตัลของเรามีอยู่เท่าไหร่นะครับถ้ามีเยอะนะเราก็อัปเกรดนะครับในส่วนของสัตว์เลี้ยงของเรา กดตรงนี้ไปนะครับแล้วก็อัปเกรดต่อไปเลยนะ อันนี้ไม่พอนะ มีคริสตัลไม่พอเนาะ เราอัปเกรดไปให้ได้เลเวลเยอะที่สุดนะครับตรงนี้ถ้าหากว่าเลเวลเยอะนะครับ เราก็จะได้โบนัสเยอะนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมจะได้รับโบนัสอยู่ที่ 25.2% นะครับ โบนัสจากการที่เราอยู่ในเกม แล้วก็มันก็จะมีให้กดตรงนี้ทุกคนนะ ซึ่งตรงนี้นะผมก็ถึงขีดจำกัดของการรับโบนัสของวันนี้แล้วนั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็มาที่กล่องของขวัญนะครับ กล่องของขวัญคือภารกิจรายวันนะครับ วันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วนะครับทั้งหมดอยู่ด้วยกันเนาะ1 2 3 4 5 ภารกิจเนาะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ เขาจะให้เราหมุนนะวงล้อตรงนี้นะ ผมก็หมุนไปแล้วของวันนี้เนาะ ซึ่งจะมีเงินรางวัลนะครับ สูงสุดอยู่ด้วยกัน 10 USDT นะ ก็ถือว่าเยอะประมาณ 350-360 บาทเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เราก็มีเหรียญ X ประมาณ 1,500 UA มีเหรียญบิล3,000 ด้วยกันตรงนี้นะครับผมก็ ส่วนใหญ่ที่ผมหมุนได้นะคือจะได้1บิลเองนะครับวันนี้เนาะก็ประมาณนั้นในส่วนการหมุนนะครับ ถ้าใครจะหมุนก็ต้องทำภารกิจให้หมดก่อน ถึงจะสามารถหมุนได้นะครับ ต่อมาก็เป็นในส่วนของตรงนี้นะ กดตรงนี้ไป แล้วก็มาที่คำว่า เชิญเพื่อนนะครับ ตรงนี้คือว่าถ้าหากว่าใครมีทีมของตัวเอง ถ้าหากว่าใครจะได้รับเงินเยอะมากกว่านั้นก็ไปแนะนำแอปพลิเคชันนี้ เพราะว่ามันมีรางวัลการเชิญด้วยนะครับตรงนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้คือเป็นในส่วนของรางวัลใหม่ที่เขาเปิดตัวมานะครับตรงนี้เนาะก็มาดูคำอธิบายของทางแอปเขาตรงนี้ได้นะครับ นี่คือเป็นในส่วนของรางวัลค่าคอมมิชชั่นนะครับตรงนี้เนาะ เรามาดูได้ทุกคนจะได้เยอะมากนะถ้าหากว่าเราสามารถที่จะไปเข้าร่วม การเชิญเพื่อนได้ตรงนี้นะครับ วิธีการใส่รหัสเชิญนะครับ ผมนะก็มาที่ตรงนี้ก่อนนะเราก็ Copy รหัสเชิญของเรานะครับ แล้วก็แนะนำให้คนอื่นมาใส่รหัสเชิญของเราที่คำว่ากรอกรหัสเชิญนะ ให้คนที่เราเชิญนั้นมาใส่รหัสเชิญของเราที่ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งรหัสเชิญของผมก็คือเป็นตัว N B Y R 7นะครับ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ข้างๆนี้เลยแล้วกันนะครับผมนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา support เนาะ ใครที่ใส่รหัสเชิญมาก็ถือว่าเป็นคนที่ support ช่องอีกช่องทางหนึ่งนะครับวันนี้เนาะ นอกจากแค่การที่เราดูคลิปแล้วนะครับ ต่อมาก็เป็นในส่วนการเล่นเกมนะครับ เกมที่ผมมักจะเล่นนะ ก็คือเป็นเกม Escape นี้ทุกคนเนาะ ก็กดที่ร้าน แอปนะครับ ผมมักจะเล่นในส่วนของเกมนี้นะครับEscape อยู่ไหนเมื่อกี้ นี่ทุกคนเนาะ เกมนี้นะครับผมนะก็กดเข้าไปเนาะ เกมนี้นะครับเป็นการที่เราถ้าเราจะเล่นนั้นเราต้องไป เราต้องมันจะมีภารกิจด้วยทุกคนนี้ทุกคนนะ รางวัลสำหรับการติดตั้งของผู้ใช้งานใหม่นะครับ ซึ่งผมทำภารกิจนะครับอยู่นะสำเร็จแล้ว 1 2 3 4 นะ ยังเหลือ 1 2 3 4 5 เนาะ เหมือนภารกิจนี้ก็คือว่าถ้าเราชนะ 20 เกมติดต่อกันจะได้ 41 บิลนะ ถ้าชนะ 50 เกมติดต่อกันจะได้ 2,004 บิล 100 เกมติดต่อกันจะได้ 6,600 6,439 บิล แล้วก็ถ้าเรานะครับ ใช้เหรียญบิลนับในการเล่นเกมถึง 500,000 บิลนะจะได้ 1,414 บิลถ้าใช้ถึง 1 ล้านบิลนะก็จะได้ประมาณ 2,400 บิลด้วยกันตรงนี้นะครับ เป็นเหรียญรางวัลเนาะกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ เป็นเกมที่ ลุ้นมากเลยทุกคนนะแนะนำนะให้เรากดที่บันทึกก่อนนะ เพื่อที่เราจะมาดูว่าห้องไหนที่ ถูกนักฆ่าเข้าไปเนาะนี่ทุกคนก็คือเป็นห้องเก็บของห้องทำงานนะห้องเก็บของคือล่าสุดเนาะห้องทำงาน ห้องผู้จัดการห้องเก็บของนะห้องเก็บของบ่อยนะ กับห้องผู้จัดการนะครับ แล้วก็ห้องทำงานกับห้องตรวจนี้ ห้องตรวจก็มีหน้าที่บ่อยเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นผมก็จะไปที่ห้องบัญชีนะ ฝ่ายบุคคลก็ไม่ค่อยมีเมื่อกี้นะครับ มีเวลาอีก 37 วินาทีที่ เขาจะมาฆ่าเนาะ ห้องบัญชีไม่ค่อยมีนะแต่ว่าถ้าเราเอาห้องบัญชีจะโดนเลยหรือเปล่า ห้องบัญชีแล้วก็ห้องฝ่ายบุคคลก็ฝ่ายบุคคลโดนนะ ฝ่ายบุคคลโดนกี่ครั้งอ่ะโดนไปแล้ว1ครั้งนะครับตรงนี้เนาะ ห้องเก็บของหรือว่าจะโดนห้องฝ่ายบุคคลนะแต่เดี๋ยวนะ ผมจะ แล้วก็อันนี้คือเป็นคะแนนที่เราจะเข้าร่วมมันมี100บิลแล้วก็ 1,000 บิล แล้วก็ 10,000 บิลนะตอนนี้เรามีบิลอยู่ด้วยกัน 1,700 บิลผมก็จะเลือกเป็นอันนี้นะครับ แล้วก็เลือก 1,000 แล้วก็ผมจะใส่ต่อนะ ผมแค่ 1,000 บิลพอนะ มาลุ้นกันทุกคนนะ ผมจะรอดหรือว่าผมจะร่วงนะครับนี่ทุกคนฆาตกรปรากฏตัวแล้ว แล้วก็เราอยู่ในห้องบัญชี แล้วก็ตอนนี้ห้องถูกล็อกไว้แล้วทุกคนนะ มาดูกันว่ามันจะไปตรงไหนทุกคนนะเรารอดทุกคนนะ เรารอดนะมาดูว่าห้องไหนโดนนะครับ ห้องนี้หรือเปล่า ห้องเก็บของเงินรางวัลเยอะมากกว่า โอ้ 195,000 บิลทุกคนนะ แล้วก็มันจะถูกแบ่งไปทุกห้องทุกคนนี่ทุกคนนะ เราลงไป 1,000 บิลจะได้มาได้เป็นกำไรอยู่ที่ 306 บิลด้วยกันเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็กดไปนะครับ เมื่อกี้ถือว่าได้เยอะมากนะ เพราะว่าห้องเมื่อกี้น่าลงไปมาหลักแสนเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวฆาตกรจะมาต่อมา 39 วินาที 29 วินาทีตอนนี้ทุกคนนะ แล้วก็เลือกเลยนะว่าเราจะไปห้องไหน เมื่อกี้เข้าไปห้องเก็บของนะ นี่ทุกคนนะห้องเก็บของโดนนะแสดงว่าห้องเก็บของช่วงนี้นะครับ โอ้โดนมากทุกคนนะ โดนหลายคนแล้วโดนหลายรอบนะโดนหลายรอบมากเนาะห้องเก็บของมีคนไปที่ห้องเก็บของ15คนห้องประชุม7คนนะ17คนด้วยกันนะครับ แล้วก็มีผมจะไปห้องเก็บของหรือเปล่าโอ้ห้องเก็บของเยอะมากทุกคนนะ แต่ว่าผมไม่ได้เล่นนะในส่วนตานี้ไม่ทันลงทุกคนนะ เดี๋ยวดูกันว่าห้องไหนจะโดนทุกคนนะ เสี่ยงอยู่เมื่อกี้นะครับ แต่ว่าถ้าโดนในห้องเก็บของโอ้โหโคตรเยอะมากเลยในส่วนของรางวัลตรงนี้นะครับ ห้องฝ่ายบุคคลหรือเปล่าห้องตรวจนะครับ ห้องตรวจเป็นผู้โชคดีทุกคนนะโดนไปนะครับ แต่ว่าเงินรางวัลน้อยทุกคนนี่ทุกคนนะผู้รอดชีวิตก็แบ่งไปนะครับตามนี้เลยเนาะการเล่นเกมนะ ซึ่งมันมีเกมหลากหลายเกมอีกนะให้เราเล่นนะครับตัวนี้ซึ่งเราก็เลือกเกมที่เราสนใจได้เลยว่าเราจะเล่นเกมไหนนะครับผม โอเคนะครับก็เดี๋ยวผมจะเปิดเกมอื่นบ้างนะเดี๋ยวจะลองเกม Big Game นี้นะครับกดเข้าไป อ๋ออันนี้เกี่ยวกับคาสิโนเนาะไม่เอานะ อันนี้ Lord Mobile ทุกคนนะเข้าอ๋อแต่อันนี้ต้องดาวน์โหลดก่อนนะครับ ไปดาวน์โหลดแล้วก็ทำธุรกิจของเขานะครับ โอเคทุกคนนะ ก็ ประมาณนี้เนาะส่วน Speed อันนี้คือเป็นสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ อันนี้มีให้เช่านะ ผมไม่เช่าทีนะ ผมก็เป็นสายฟรีนะครับ ตรงนี้เนาะก็เล่นสายฟรีได้นะครับ แล้วก็มีการเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับ ก็แนะนำการเชิญเพื่อนได้นะครับ ผมแล้วก็ การถอนเงินนะครับ แล้วก็การขายเหรียญเนาะเมื่อกี้อันนี้ผมจะลองขายแต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะไม่ขายตอนนี้คือผมจะขายตอนที่ราคาสูงแบบนี้ทุกคนราคาเด้งขึ้นแล้ว ราคาเด้งขึ้นก็สายขายสิครับ ก็กดขายไปนะครับ ทั้งหมดเลยนะ 2,069 เบียวแล้วก็กดขายเบียวไปนะครับ นี่ทุกคนนะ เดี๋ยวก็เหรียญเบียวก็จะถูกโอนมายังที่อันนี้นะครับน่าจะโอนมาตรงนี้นะครับผมนะ ก่อนที่เราจะไปโอนนะครับ ก่อนที่เราจะไปแลกหรือจะไปถอนนะ เราสามารถที่จะมาแลกในสองเหรียญ World ได้นะ เหรียญ World นี้นะครับ มาจากไหนเหรียญ World นี้มาจากตรงนี้ทุกคนนะ มาจากแบ่งปันตรงนี้นะครับ นี่ทุกคนเนาะ แล้วก็ถ้าเรามีนะตรงนี้นะครับ ผมบริจาค2นะ อันนี้นะเรามาเช็คตรงนี้เงินปันผลนะ เราจะได้เป็นเหรียญ World มานะครับ เผื่อใครที่งงนะว่าเหรียญ World มาจากไหนนะ ส่วนเหรียญ USDT ก็มาจากการที่เรานั้นไปขายเหรียญเบลไปขายเหรียญ World นะครับ ก็จะกลายเป็นเหรียญ USDT นะครับ เราจะถอนเงินกดถอนเงินไป แล้วก็ สามารถเลือกได้การถอนเงินทั้งต่ำอยู่ที่ 0.5 USDT นะครับ เราจะถอนทั้งหมดนะอยู่ที่ 14.62 USDT กดเลือกการชำระเงินนะครับ แล้วก็ผมนะตอนนี้มีช่องทางการถอนเงินก็คือ BNB แล้วก็ธนาคารเร็วที่สุดนะ Polygon Tron แล้วก็ ARB แล้วก็ OKX นะเป็นเชนนะที่เขารองรับนะผมจะเลือกเป็นธนาคารเนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตนะปิดข้อมูลส่วนตัวก่อนนะครับ โอเคทุกคนนะตอนนี้ผมทำการถอนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าเงินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณ 523 บาท เดี๋ยวผมตรวจสอบในแอปธนาคารก่อนนะครับ โอเคทุกคนนะตอนนี้ก็ได้รับเงินมาแล้วนะครับนี่ทุกคนนะก็ภายใน 1 วินาทีนะโอ้โหถือว่าเงินเข้าเร็วมากทุกคนนะ523 บาทจุด30 สตางค์ด้วยกันนะวันที่ 12 เดือนมิถุนายน 2567 เวลา 18:30 น.นะครับผมนะใครที่สนใจนะครับในส่วนของการหาเงินฟรีผ่านแอป xworld นะก็สามารถที่จะมาดาวน์โหลดได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์การดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะโอเคนะครับวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์ให้กันด้วยแล้วก็ถ้าใครคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการหารายได้เสริมหาเงินออนไลน์นะก็ฝากกดแชร์วิดีโอนี้ให้กันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามชื่นชอบวิดีโอการหาเงินออนไลน์หาเงินฟรีนะครับสามารถกดติดตามรับการแจ้งเตือนทั้งหมดได้นะครับเวลาที่ผมลงคลิปก็จะมีคลิปแจ้งเตือนไปยังมือถือของคุณนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอินชาอัลลอฮ์นะครับสวัสดีครับ